สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็จะพามา มาเปลี่ยนกระถางบอนกระดาษด่างนะคะเพื่อนๆ อันนี้อาจจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เขาก็ ลายสวยเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ส่วนตัวแล้วชอบลายแบบนี้เนาะสำหรับคนที่ เอ่อเลี้ยงบอนกระดาษด่างนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆเขาจะโตไวนะคะแต่ว่าถ้าด่างเยอะเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะโตช้าค่ะเพื่อนๆ เขาค่อนข้างที่จะโตช้าเนาะ แต่อย่างเงี้ยลายอย่างเงี้ยกำลังเป็นที่นิยมนะคะ เราก็เลยจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะ การตัดสินใจที่ดีก็คือจับลงกระถางใหญ่เลยค่ะ เพื่อที่เราจะห้ามใจตัวเองไม่ให้ขายนะคะ นี่เราลงกระถางไปแล้วเนาะ เราก็จะไม่สามารถที่จะ ขุดขึ้นมาขายได้นะคะก็เลยเอาตั้งแม่ไปเลยจ้ะ ถ้าอยู่ในไซส์อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ลูกค้ามาก็ใจอ่อนขายไปอีกเนาะ เดี๋ยวเราจะมา ย้ายเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ทำไปด้วยถ่ายไปด้วย เช่นเคยนะคะ ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยเนาะ ค่ะเพื่อนๆเราก็ได้ใส่ ลงไปแล้วนะคะแล้วเราก็ใช้ดิน ผสม เออใช้หิน ผสมขุยมะพร้าวนะคะกบลงไปเลยเนาะ กบลงไปเลยค่ะ กบลงไปเลยจ้า นี่ แบบนี้นะคะ ไม่ต้อง อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ดินเขาโปร่งๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ระบายน้ำได้ดีเนาะ ข้างล่างแล้วก็เป็น ดินแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวสับหยาบนะคะแล้วก็ผสมขุยมะพร้าวสับละเอียดเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาขุยมะพร้าวแบบมาโปะๆตามนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะ เนาะโปร่งๆเนาะทำให้เขาลากเขาเดินดีนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว นี่ เห็นไหม แดดส่องอยู่เลย ตื่นเช้าๆมาเราก็มานั่งทำนะคะเพื่อนๆคนที่ชอบต้นไม้ก็จะประมาณนี้แหละนะคะเนาะ ก่อนนอนก็จะเดินส่อง ตื่นเช้ามาก็ส่องอยู่กับต้นไม้นี่แหละค่ะ เนาะ ช่วงยุคโควิดเราไม่รู้จะไปทำอะไรกันเราก็หันมาปลูกต้นไม้นะคะเพื่อนๆสร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วเราก็มองแล้วก็สบายตาสบายใจเนาะ บางทีก็ช่วยให้ลืมเรื่องเครียดๆหลายอย่างได้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ